จักรวรรดิอาเลส เฮ้อ นี่มันไม่สงบสุขเกินไปเหรอ สงบเหรอ ใครจะรู้ว่าเมื่อใดที่พวกปฏิวัติจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง เฮ้ย พวกมันก็เป็นแค่เพียงคนขี้โกงในประเทศเท่านั้น การปฏิวัติบ้าอะไร เวนเอ้ย ฮ่าฮ่า เอาหน้าเอาหน้า แม้ว่าช่วงนี้จะเงียบสงบก็ตาม บางทีพวกเขาอาจตระหนักได้ว่าการกบฏเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มันไร้จุดหมาย เออ เมื่อเร็วๆนี้มันเงียบไปอย่างแน่นอน บางทีอัศวินของจักรวรรดิอาจจะดูแลเรื่องนี้อยู่ก็ได้ ฉันหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ คืนนี้ เราจะฆ่าจักรพรรดิและโค่นล้มจักรวรรดิ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะกอบกู้อาณาจักรกลับคืนมา บทบาทของนายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โลแกน แม็กเกลน นายจะต้องปกป้องข้อความลับ โดยใช้ทุกอย่างทั้งหมดที่นายมี ผมรู้ดีเลยล่ะว่าคุณรักมันขนาดไหน นายหมายความว่ายังไง ผมหมายถึงข้อความลับนะ ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนถูกสังเวยเพื่อรับภารกิจปกป้องข้อความลับของจักรวรรดิ การมีหนังสือเล่มนี้อาจทำให้คุณเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกทหารจักรวรรดิก็ได้ คุณกำลังเสี่ยงที่จะปกป้องหนังสือเล่มนี้นะ นี่นายทำเหมือนว่าฉันอาสาที่จะรับงานนี้งั้นแหละ แน่นอนว่าอาจเป็นเพราะคุณพูดภาษาโบราณได้คล่อง หยุดได้แล้ว นายกำลังดูหมิ่นสายคนอื่นๆทางอ้อมอยู่ และนี่ไม่ใช่รากฐานของการรักชาติอะไรทั้งนั้น แต่มันคือการแก้แค้น ฉันเป็นคนดีเหรอ ไม่เลย เหลือเชื่อ นายน้อยหนุ่มโลแกนพ่ายแพ้ให้กับโลเนียนน้องชายตัวน้อยของเขาเนี่ยนะ เป็นเวลาเพียงแค่สามปีตั้งแต่นายน้อยโลเนียนหยิบดาบขึ้นมาฝึกใช่ไหม ละโลแกน เขาจะต้องเป็นอัจฉริยะอย่างแน่นอน ในทางกลับกันนายน้อยโลแกนได้รับการฝึกฝนอัศวินมามากกว่าสิบปี อนาคตของตระกูลแมคเคลนค่อนข้างจะมืดมนเลยนะ พิษอัมพาต นี่เจ้าวางยาน้องชายของเจ้าเองเนี่ยนะ เจ้ามันเสียสติไปแล้วเหรอโลแกน หากโลเนียนไม่สามารถฟื้นตัวได้แล้วก็ เฮ้ย ออกไป ฉันแทบบ้าเพราะความรู้สึกต่ำต้อยต่อน้องชายของฉัน และเผลอไปทำลายเขา เจ้าไม่ใช่ลูกชายของข้าอีกต่อไป สำหรับบาปนั้นฉันถูกไล่ออกจากตระกูล นั่นคือสิ่งที่ฉันเป็น ฉันออกจากตระกูลและกลายเป็นทหารรับจ้าง หลังจากทำงานหนักมาหลายสิบปีฉันตระหนักได้ว่าตัวตนที่ฉันเคยเป็นนั้นมันแย่มากเพียงใด แต่ถึงอย่างนั้น มันก็สายเกินไปแล้ว นี่หล่อนเคยได้ยินไหม ได้ยินมาว่าวันนี้จะมีการแขวนคอสาธารณะ ที่จัตุรัสกลางเมืองละ ชื่อของนักโทษคืออะไรนะ แมคเคลน โลเนียนแมคเคลนหรือเปล่านะ ฉันได้ยินมาว่าเขาเป็นผู้ใช้ออร่าที่ต่อสู้กับจักรวรรดิในแนวหน้า เขาถูกทิ้งเหรอ โลเนียนไม่นะ มีบางอย่างที่ฉันจะต้องบอกนายได้โปรด โปรดยังมีชีวิตอยู่ พวกเจ้าจงดูนี่ซะ จุดจบของเจ้าโง่ที่กล้ายืนหยัดต่อสู้กับจักรวรรดิ โอ้ โหเล่ แก้แค้น แก้แค้นต้องแก้แค้นจักรวรรดิ สำหรับการฆ่าครอบครัวของฉัน และแย่งชิงโอกาส ที่ฉันจะร้องขอการให้อภัย ตามมันไป นั่นมันอยู่นั่น เจ้าคนผมแดงนั่นมีหนังสือลับอยู่ อยู่ทางนู้น อย่า ตายซะเถอะเจ้ากบฏ ฮึ เจ้าสาระ อะอะ ไอ้เจ้าลูกหมา อีกหนึ่ง มากกว่านี้ ต้องฆ่าพวกสารเลวจักรวรรดิให้มากกว่านี้ โน่นล้อมมันไว้ แกกล้าดียังไงมาขโมยสมบัติของจักรวรรดิ ยอมจำนนและละทิ้งข้อความลับนั่นซะ นี่คือที่ตายของฉันงั้นเหรอ พวกแกทำให้ฉันไม่มีทางเลือก ไปตายพร้อมกันเถอะ เฮ้ออะไร ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสียใจ มีชีวิตอยู่เพื่อการแก้แค้นเท่านั้น อย่างน้อยสิ่งที่ปลอบโยนฉันก็คือ การที่ได้จัดการกับพวกจักรวรรดิสารเลว แต่ความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันมี เป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถปล่อยได้ แม้แต่หลังความตาย ฉันควรจะได้รับการอภัย หวังว่าถ้าฉันสามารถพบครอบครัวในชีวิตหลังความตายได้แล้วก็ ฉันจะสามารถอ้อนวอนพวกเขาให้อภัยฉันได้ไหม เฮ้อ โอ๊ย ปวดหัวชะมัด มะ มันเจ็บ ได้ยังไงกัน ในเมื่อฉันตายไปแล้ว ฮะ นายน้อย คุณสบายดีไหมครับ ฮะ นี่นาย ลิก เออ ขอรับ ลิก ผู้รับใช้หลักของคุณ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ นายน้อย แต่ว่าลิกเสียชีวิตไปเมื่อสามสิบปีก่อน นี่นายมีชีวิตอยู่ได้ยังไง เอ๋ ฉันคิดว่านายน้อยน่าจะเจ็บหัวมากอยู่ เรียกหมอ เรียกหมอมาหน่อย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เลยนะ สัญลักษณ์ประจำตระกูลอยู่ทุกหนทุกแห่ง นี่คือความฝัน พระพี่ชาย คุณสบายดีไหม หือเสียงนี้ โลเนียนเหรอ ฉากนี้นี่มัน ฉันจำมันได้ เมื่อเราได้ดวลกันครั้งแรกและเมื่อเขามาเยี่ยมฉัน ออกไป ฉันแพ้น้องชายของฉันอย่างน่าสมเพช และเมื่อเขามาเยี่ยมฉัน แกมันไม่มีอะไรไปมากกว่าลูกนอกสมรส แม้จะมีการดูถูกมากมายแต่โลเนียนก็เคยตามฉันไปทุกที่ แต่หลังจากวันนั้นเขาไม่ได้มาหาฉันอีกต่อไป อึละโลแกน นายน้อยต้องการพักผ่อนมากขึ้นนะขอรับ กรุณากลับไป ไม่เป็นไร เอ๋นายน้อย โลเนียนเข้ามาใกล้กว่านี้ได้ไหม หือ ผม ผมขอโทษจริงๆผมควรระวังให้มากกว่านี้ ไม่เป็นไรจริงๆนายไม่จำเป็นต้องขอโทษหรอก นายไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นา ฉันสิควรที่จะเป็นคน ขอโทษ ละโลแกนพี่สบายดีไหมพี่ต้องพักผ่อนจริงๆสินะ คนที่ใจดี ในตอนที่เขาถูกฆ่า เขาต่อสู้กับแนวหน้าตามคำสั่งของราชอาณาจักร อึ และถูกฆ่าตาย ฉัน ฉันเสียใจ ฉันขอโทษ โลแกน ทำไมพี่ถึงร้องไห้ล่ะ เอาล่ะโลแกน ผมจะมาเยี่ยมพี่อีกครั้ง อ่า ไปพักเถอะ หากทั้งหมดนี่ไม่ใช่ความฝัน และฉันกลับมาอดีตจริงๆแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นฉันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง นายน้อย ฮะ ฉัน ฉันขอโทษค่ะ เฮ้อ อะไร เพื่ออะไร ไม่นะ ดูเหมือนว่าเมลี่จะรบกวนการพักผ่อนของคุณ ผมลืมเตือนเธอนะครับ ผมเดาว่าเธอคงจะทำให้คุณสับสน ฉันขอโทษนายน้อย ใช่แล้ว ฉันเคยปฏิบัติต่อคนรับใช้ในทางที่ผิดเหมือนกัน ไม่เป็นไร เธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ว่าลิกเอาปากกากับกระดาษมาให้ฉันหน่อย เออ ขอโทษนะครับ นะ นี่คุณจะทำอะไรกับเมลี่ด้วยปากกาและกระดาษนะครับ เอ๊ะ อะ อะไร แค่ส่งเธอออกไปและนำปากกาและกระดาษมาให้ฉันก็พอ ถ้าอย่างนั้นผมจะทิ้งของพวกนี้ไว้ตรงนี้นะครับ นายน้อย เอาละเอาละ ขอบคุณ เจ้าออกไปได้แล้วล่ะ ตรวจสอบให้แน่ใจด้วยว่าจะไม่มีใครเข้ามารบกวนในห้องของฉัน ฮะ ขอบคุณ นายน้อย คุณแน่ใจหรือว่าคุณยังสบายดี คุณยังปวดหัวอยู่หรือเปล่า ฉันบอกว่าฉันสบายดีนะ ออกไปได้แล้ว <sighs> ขอรับ นายน้อย กรุณาพักผ่อนเยอะๆนะขอรับ เขาเพิ่งจะตะโกนใส่ฉันเมื่อกี้ เขาคงจะสบายดีแล้ว เอาล่ะ กลับไปทำงานได้แล้ว อดทนหน่อยนะ ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการกระทำของฉันเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ บันทึกทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ สงครามต่อต้านจักรวรรดิที่จะเกิดขึ้นในอีกสิบปี ภัยพิบัติที่จะไม่เพียงแต่ทำลายครอบครัวของฉันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทั้งประเทศอีกด้วย การป้องกันคือเป้าหมายของฉัน แต่ก่อนหน้านั้น สงครามแห่งศักดินาที่จะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งปีนับจากนี้ มันเริ่มต้นอย่างกระทันหันและทำลายตระกูลของฉันไปบางส่วน นำตระกูลของฉันเข้าสู่ยุคมืด ฉันจะต้องป้องกันสิ่งนี้ก่อน ก่อนอื่น ผู้นำตระกูล นายน้อยคนโตมาที่นี่เพื่อขอพบขอรับ ฮะ โลแกนหรือ